จุฬาร่วมกับ World Economic Forum เผยรายงาน Future of Jobs สองพันยี่สิบห้า คาดการณ์ตลาดแรงงานโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พบตำแหน่งงานใหม่เกิดขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านตำแหน่ง แต่สูญหายไป เก้าสิบสอง ล้านตำแหน่ง เหลือสุทธิ เจ็ดสิบแปด ล้านตำแหน่ง เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ และหุ่นยนต์ ตามด้วยสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจประชากรและภูมิศาสตร์การเมือง โดยรายงานอ้างอิงบริษัทกว่า หนึ่งพัน แห่งพนักงาน สิบสี่ ล้านคนใน ห้าสิบห้า ประเทศ ชี้ให้เห็นความสำคัญของการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีและความยั่งยืน โดยจุฬาแนะกลยุทธ์สร้างมนุษย์แห่งอนาคต เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลง เน้นทักษะแห่งอนาคต ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยรายงานนี้เป็นแนวทางสำคัญสำหรับประเทศไทย ในการวางแผนพัฒนากำลังคน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานในอนาคตด้วย
ก่อนอื่นสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยนะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับ World Economic Forum ซึ่งเป็นองค์กรระดับนานาชาตินะครับซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลวิจัยทั้งโลกนะครับนะหลายๆประเทศมาร่วมกันแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำนะครับงานวิจัยร่วมกับองค์กรที่ชี้นำนะครับว่าเศรษฐกิจของโลกนะการอยู่ดีกินดีของคนในโลกจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีหลายๆ report นะครับและวันนี้ report ที่น่าตื่นเต้นคือนะครับออกมาคุยกันว่า Future of Job งานนะครับในตลาดแรงงานในทั่วโลกจะเป็นอย่างไรรวมถึงนะครับในประเทศไทยเป็นอย่างไรหากท่านเข้าไปดูนะครับในงาน Future of Job Report ทั้งหมดซึ่งเข้าไปดูได้นะครับก็จะเป็นรายงานของทั่วโลกทั้งประเทศนะครับ ทั้งหมดเลยแต่ถ้าจะดูเฉพาะประเทศไทยนี่คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็เลือกมานะครับแล้วก็ไปเทียบกับอันดับโลกด้วยซึ่งบทสรุปในวันนี้นะครับเรายังสรุปว่าพระเอกของเรายังเป็นเรื่องของ นวัตกรรมเทคโนโลยีอยู่แต่วันนี้นะครับชี้ให้เห็นว่า Future of Job ตลาดแรงงานเนี่ยครับ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆนะครับคือพระเอกตัวจริงแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะใน report อันนี้นะครับก็ชี้เห็นว่างานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับนะครับ เอ ไอ เทคโนโลยีเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะวันนี้บทสรุปทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่า อาชีพหลายอาชีพนะครับก็จะหายไปดังนั้นถ้าอยากไม่เราไม่อยากให้อาชีพของเราหายไปเราก็เลยจะต้องเพิ่ม skill เพิ่ม ความรู้ความสามารถของเราเข้ามาสู่ในแต่ละงานผมเชื่อว่างานเนี่ยครับไม่ได้หายไปแต่จะมีคนที่ทำหน้าที่งานนั้นนะครับนะมาแทนที่ซึ่งวันนี้บทสรุปของเราก็บอกว่า เราต้องการ Future of Job เราต้องการ Future Human เราต้องการมนุษย์พันธุ์ใหม่นะที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีแต่เพียงเดียว แต่มีทักษะการวิเคราะห์ ทักษะการเข้าใจโลก ทักษะในการเข้าใจมนุษย์ และทักษะในการนะครับสามารถเนี่ยนะครับบูรณาการทั้งศาสตร์ในเรื่องของที่เป็นเรื่องของการใช้สมองความคิดนะครับการเรื่องเข้าจิตใจของมนุษย์ และก็การเข้าใจที่มาบูรณาการ ซึ่งบทสรุปวันนี้ Future Human นะครับถ้าสรุปเป็นคำเดียว ผมเชื่อว่าเราต้องการคนที่สามารถที่จะเป็นนะพัฒนาตัวเองนะโดยอาศัยสิ่งเรียกว่า holistic upskill นะครับคืออย่าไปเรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจนกระทั่งเชี่ยวชาญแต่ต้องเข้าใจทั้งองค์คาพยพนะอนุมานพูดเล่นเนี่ยนะครับว่านะถ้าไปอยากเสริมสวยอย่าทำแต่หน้าต้องทำทั้งตัวนะครับต้อง up skill ทั้งหมดเลย และวันนี้นะครับแล้วก็เข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด ซึ่ง Future of Job Report นำเสนอทั้งหมดนะครับ สิบ อันดับนะครับทั้งประเทศไทยแล้วก็เทียบกับของโลกไว้ด้วยสามารถดูได้ทั้งเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู อี เอฟ แล้วก็ทั้งหมดนะครับผ่านใต้ช่องทางการสื่อสารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งหมดครับ ครับเเรื่องของในประเทศไทยนะครับจะว่าไปแล้วแทบจะนะครับมีประเด็นนะครับสองสามประเด็นเท่านั้นที่แตกต่างนะครับคือประเทศไทยเรายังต้องการคนที่อยู่ในขั้นตอนของการเข้าใจนะครับเข้าใจ เอ ไอ เข้าใจเทคโนโลยีเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้และเอาไปใช้นะแต่ทั่วโลกวันนี้นะครับนะเลยของการตระหนักรู้เป็นเรื่องของการป้องกัน นะครับนะการป้องกันเช่นถ้าคุณมีข้อมูลเทคโนโลยีแล้วคุณจะป้องกันนะครับนะเอ่ออย่างไรบ้างนะดังนั้นนะครับมันมีระดับตั้งแต่เรื่องของการตระหนักรู้ของการใช้แล้วก็ของการป้องกันและการพัฒนาวันนี้นะครับเรื่องของ soft skill นะครับ up skill ก็ยังเป็นเรื่องของสิ่งที่ประเทศไทยให้ความสำคัญอยู่และวันนี้นะครับการขยาย นะการขยายเอ่อเรื่องของประชากรศาสตร์การขยายอายุวันนี้ท่านผู้สูงวัยนะครับนะถ้าท่านลาออกไปหรือท่านอยากจะขยายอายุนะครับแปลว่านะครับเอ่อเราไม่สามารถขยายได้ไม่ใช่เพราะเรื่องของอายุแต่ว่าคนเหล่านั้นต้องมี skill เป็นที่ต้องการสำหรับ Future of Job นะเด็กรุ่นใหม่ที่เราพูดถึงตรง Gen Alpha ทั้งหลายนะครับนะเรื่องของ Gen ต่างๆที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องของ Generation นะครับที่มีเรื่องของทักษะสำหรับนะครับตลาดแรงงานยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและสุดท้ายเราจะเห็นว่าเราต้องการคนมีทักษะในเรื่องของเรื่องของความคิดเรื่องของการวิเคราะห์นะครับเรื่องของการบูรณาการทุกศาสตร์มากกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งในมหาวิทยาลัยก็เช่นกันดังนั้นวันนี้เราก็เลยถึงเวลานะครับที่ไม่ใช่จบคณะใดคณะหนึ่งแต่จบคณะใดคณะหนึ่งต้องมีความเชี่ยวชาญในหลายๆศาสตร์ซึ่งสามารถเอามาใช้กันอย่างลงตัวครับ
และเทคโนโลยีด้วย
ครับคำถามเยี่ยมมากเลยครับวันนี้ เอ ไอ ใน future ที่จะเกิดขึ้นเราไม่ต้องการเรื่องของความรู้ เอ ไอ แต่เราต้องการ sustainable เอ ไอ นะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ควบคู่กับเรื่องของการตระหนักรู้เรื่องของ sustainability เรื่องของความยั่งยืน วันนี้ความยั่งยืนคนชอบตีโจทย์เรื่องของเป็นเรื่องของ green เป็นเรื่องของเอ่อรักโลกสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามีเรื่องของ green finance นะครับการเงินนะครับที่จะต้องสะอาดด้วย วันนี้นะครับเราอาจจะลืมไปว่าเราไม่ได้พูดเรื่องของ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือสังคม แต่เราพูดเรื่องของ อี เอส จี นะครับเป็นว่าเรื่องของเอ่อเอ่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับและเป็นเรื่องของสังคมด้วย เป็นเรื่องของ governance ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับ เอ ไอ ในยุคปีนี้เราต้องการคนที่ไม่ได้แค่ความรู้เรื่อง เอ ไอ แต่เราต้องการคนที่ skillful เอ ไอ นะครับแล้วก็ plus sustainability เข้าไปนะแล้วขณะเดียวกันนะครับ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะ Cyber Security มากขึ้น วันนี้ต้องกลับไปถามท่านที่ฟังอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับในบริษัทของท่านมีตำแหน่งเหล่านี้บ้างหรือยังนะครับและตำแหน่งเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่เพียงเดียว เรามองไปเรื่องของความยั่งยืนนะครับเทคโนโลยีเป็นระยะสั้นครับแต่การนำเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับในระยะยาวต้องไม่มีผลกระทบในเชิงของทางด้านลบ เมื่อไหร่ลบมากกว่าบวก อันนั้นอยู่ไม่ได้ครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมีสิ่งใหม่สามารถทดแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันเก่าก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน วันนี้นะครับในอนาคตสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องการคนที่มีทักษะทางด้าน sustainable เอ ไอ นะครับมองเรื่องของนวัตกรรมนะครับพร้อมกับความยั่งยืน และได้ความยั่งยืนไม่ได้เป็นเรื่องของแค่นะครับสิ่งแวดล้อมแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจโลก และก็ทำให้ตัวเองนะครับมีความรู้สึกเป็นคนที่มี empathy เป็นคนที่มี curiosity อยากรู้อยากเห็น แล้วก็เข้าใจนะครับการเปลี่ยนแปลงของโลก นั่นคือวัฏจักรและก็หัวใจสำคัญของการพัฒนา Future Human ในยุคของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ